วันพระเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ความสำคัญ ผู้รู้ผู้มีญาณทั้งหลายให้ความสำคัญ ผู้รู้ที่เห็นมิติของโลกอื่นจะรู้กันว่า วันพระมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ไม่เหมือนโลกมนุษย์ โลกมนุษย์เหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าโลกมิติหลังความตายเป็นวันที่พิเศษ เช่นเทวดาประชุมกันก็ประชุมกันในวันพระ ถามว่าเทวดารู้ได้ยังไงว่าเป็นวันพระ เทวดาก็ตรวจดูดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกของเรา เทวดาที่ดูแลรักษาโลกมีสี่องค์สี่ทิศ เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ทิศเหนือท้าวเวสสุวรรณโน ปกครองพวกยักษ์ ทิศตะวันออกท้าวทัตตรส ปกครองพวกคนทันวิทยาธรและกุมพันธ์ ทิศใต้ท้าววิรุณหก ปกครองพวกครุฑ ทิศตะวันตกท้าววิรูปักษ์ปกครองพวกพญานาค ท้าวจตุโลกบาลเป็นเทวดาที่ดูแลรักษาโลกของเรา หัวหน้าเทวดาทั้งสี่ท่านนี้ เขาจะรวบรวมรายชื่อและภาพของมนุษย์ที่ทำบุญทำความดี แล้วจะประชุมกับเทวดาทั้งหลาย เพื่ออนุโมทนาบุญ โดยจะมีเทวดาที่เป็นบริวารของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทำหน้าที่รวบรวมรายชื่อและภาพ การสั่งสมบุญทำความดีของมนุษย์ทั้งหลายตลอด1 เดือน เทวดาก็จะบันทึกภาพการทำความดีทุกอย่าง เช่นดูแลพ่อแม่ ช่วยเหลือผู้คน จนไปถึงการทำบุญในพระพุทธศาสนา ลำดับชนชั้นการเป็นเทวดา จะแบ่งตามความมากน้อยของบุญ เริ่มตั้งแต่เทวดาประจำบ้าน หรือที่หลายคนจะคุ้นกันในชื่อผีบ้านผีเรือน ถ้าในพระไตรปิฎกจะเรียกว่ากุมพเทวดา กุมพเทวดาคืออดีตมนุษย์ที่สั่งสมบุญมาระดับหนึ่ง ไม่เยอะ แต่อย่างน้อยศีลห้าพอผ่านได้ ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ศาสนาพุทธ ก็ทำบุญสงเคราะห์โลก เปิดมูลนิธิสงเคราะห์โลกไว้เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยทำผิดศีลอะไร เหล้าไม่ค่อยได้กินเลย ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นกุมพเทวดาซะส่วนใหญ่ เป็นเทวดาที่อยู่ตามบ้าน คือภพของเขาวิมานของเขา จะซ้อนอยู่ในบ้านของมนุษย์อีกทีหนึ่ง เป็นมิติละเอียดที่ซ้อนกันอยู่ กุมภเทวดาเขาจะทำหน้าที่รวบรวมรายชื่อ และภาพของมนุษย์ที่ทำความดีต่างๆ รวมไว้ในบัญชีของเขา เพื่อจะเอาไปให้ชาวสวรรค์ในเทวสภาอนุโมทนา เพราะเทวดาจะดีใจมาก เวลามนุษย์ทำบุญทำความดี เขาจะมีสหายเพิ่มขึ้น สวรรค์จะได้ไม่ว่าง จะได้มีเพื่อนมีสหาย เพราะฉะนั้นพอมีคนทำความดีเขาจะดีใจ เพราะเขารู้แล้วว่า ผลของการทำความดีมันดียังไง หลังความตายแล้ว เทวดาเขาอนุโมทนาบุญกับมนุษย์ที่สั่งสมบุญ เขาก็จะได้บุญด้วยการอนุโมทนาบุญ ก็จะเริ่มจากบุญใหญ่ๆก่อน การรวบรวมรายชื่อและภาพของมนุษย์ที่สั่งสมบุญทำความดี ก็จะเริ่มจากกลุ่มพระเทวดาไปสู่อากาสเทวดา อากาสเทวดาคือเทวดาบนอากาศวิมาน จะอยู่เหนือยอดไม้ประมาณ 16 กิโล กลุ่มพระเทวดาก็ดี อากาสเทวดาก็ดี จะแบ่งเป็น4ตระกูล4เผ่า เช่นกลุ่มพระเทวดาสายพญานาค กลุ่มพระเทวดาสายครุฑ กลุ่มพระเทวดาสายยักษ์ กลุ่มพระเทวดาสายคนทันหรือวิทยาธร คือเทวดาตั้งแต่พื้นมนุษย์ไปจนถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แบ่งเป็น4สาย4ตระกูล จนกระทั่งไปถึงผู้ปกครองเทวดาแต่ละสาย พอเทวดาแต่ละสายทั้ง4สาย4ตระกูล รวบรวมภาพการสั่งสมบุญ และก็รายชื่อไปให้กับท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ก็จะนำเรื่องราวทั้งหมดนั้นไปให้กับท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชก็จะประกาศรายชื่อ แล้วภาพก็จะขึ้นเลย เทวดาทั้งหลายก็จะได้อนุโมทนาบุญ เขาก็จะอนุโมทนาบุญและประกาศคุณงามความดีบนสวรรค์ ในวันพระใหญ่ เทวดานิยมมาสั่งสมบุญ มาบูชาพระธาตุจุฬามณี เป็นพระเจดีย์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์บรรจุพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวดาเขาได้พระเขี้ยวแก้วไป ในวันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ใสสะท้อนแสง เวลาที่พระพุทธเจ้าแย้มพระโอษฐ์ท่านยิ้มปุ๊บแสงจะสว่างวาบออกมาจากเขี้ยวของท่านที่ใสเป็นแก้ว กลั่นด้วยความบริสุทธิ์ เวลาพระอานนท์เดินตามถ้าพระพุทธเจ้ายิ้มจะเห็นมีแสงออกมา ซึ่งในวันพระใหญ่เทวดาก็จะนิยมประชุมฟังธรรม โดยมีท้าวสักกะเทวราช หรือเป็นผู้มีรู้มีญาณเป็นต้นไป ที่จะไปแสดงธรรมให้ฟัง ธรรมะที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวข้อไม่ให้เทวดาประมาทในการสั่งสมบุญ เพราะบุญที่ทำให้เทวดาอยู่ตรงนี้ คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เรียกจาตุมหาราชิกา จะอยู่ออกไปนอกโลก เป็นภูมิที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เป็นมิติที่ซ้อนมิติอีกทีหนึ่ง อยู่สูงออกไปนอกโลกสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง คนที่จะไปเกิดตรงนั้นส่วนใหญ่จะทำบุญประเภทสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทำความดีต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ต้องรักษาศีลห้า แต่อาจจะไม่ถือศีลบริสุทธิ์ ศีลห้าไม่ขาดแต่ว่าพร่อง เทวดาในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งมียักษ์ พญานาค ครุฑ คนธรรพ์ วิทยาธร ยักษ์ทำบุญปนความโกรธ ไปงานบุญทำบุญก็โมโหหงุดหงิด ทำความดีไปด้วย หงุดหงิดไปด้วย ครุฑก็คืออดีตมนุษย์ที่ทำบุญปนความหลง ความเห็นผิด เข้าใจไม่ถูกต้องในพระพุทธศาสนา ไม่ยึดถือพระรัตนตรัย 100% พญานาคทำบุญแต่ติดนิสัยกามราคะ ชอบเรื่องกาม แต่ก็มีศีลแล้วทำบุญด้วย คนเกิดเป็นพญานาคต้องอ้าปากตลอดเวลา มีความร้อนออกมา เพราะทำกรรมด้วยปาก ปากไม่ค่อยดี บวกกับเรื่องกามเป็นหลัก คนธรรพ์ก็ทำบุญ แต่ชอบเรื่องของศิลปะดนตรีร้องรำ เรียกว่าสายศิลปะ ถ้าเป็นสายวิทย์ก็จะเป็นพวกชอบอ้างอาคมบ้าง เรื่องความรู้บ้าง พวกแนวศาสตราจารย์ นักวิทยาศาสตร์ ก็จะมีอาคมเรียกสายวิทย์ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นพวกพ่อมดหมอผี เขาก็จะมีของวิเศษ มีคาถา มนุษย์คนไหนที่มีอาคม มีคาถา ก็เกิดจากเทวดาพวกนี้แหละคือวิทยาธร ที่จะลงมาส่งฤทธิ์ รักษาวิชาของตัวเอง คือพวกนี้เขาจะชอบให้คนเคารพนับถือ ส่วนสวรรค์ชั้นที่สองเริ่มเป็นเทวดาชั้นสูง จะไม่มียักษ์ไม่มีนาค ไม่มีครุฑคนธรรพ์วิทยาธร เทวดาในสมัยชั้นที่สองส่วนใหญ่ จะเคยเป็นคนที่ทำบุญในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด เพราะทำบุญถูกแหล่งเนื้อนาบุญ คนก็ต้องอย่าลืมว่า สวรรค์หรือนรกก็ตาม ไม่ใช่ของคนพุทธ มันมีอยู่แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้น หรือไม่บังเกิดขึ้นมันก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ค้นพบ บุญบาปเป็นของกลางๆ เหมือนดวงอาทิตย์ ถามว่าดวงอาทิตย์เป็นของศาสนาไหน ไม่มี ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นของใคร เหมือนกัน นรกสวรรค์กฎแห่งกรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านมาสอนทั้งหมด ไม่ใช่ของศาสนาพุทธ มันมีอยู่แล้วเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ของศาสนาไหนฉันใด คำสอนของพระพุทธเจ้า บุญบาปกฎแห่งกรรม นรกสวรรค์ ชาตินี้ชาติหน้า การเวียนว่ายตายเกิด มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติ บุญที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาจะเป็นบุญที่มากกว่าบุญที่เกิดขึ้นทั่วไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกเองเลยว่า ทำบุญจะได้บุญมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับ 1. วัตถุบริสุทธิ์ 2. เจตนาบริสุทธิ์ 3. บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์คือของนั้นได้มาโดยสุจริต ไม่ได้ยักยอก โกงหรือเบียดเบียนใครมา เจตนาบริสุทธิ์คือมีจิตยินดี ผ่องใสเบิกบาน เริ่มไม่รู้สึกเสียดายสิ่งที่ให้ บุคคลบริสุทธิ์คือทั้งผู้ให้และผู้รับมีศีลบริสุทธิ์ มีสภาวะธรรมภายใน แต่หลักๆที่เห็นในพระไตรปิฎกส่วนใหญ่ เกิดจากบุคคลบริสุทธิ์มากกว่า โดยเฉพาะผู้รับทานที่เราไปให้ทาน ถ้าท่านมีความบริสุทธิ์ขนาดไหน บุญที่ได้ก็จะมากไปตามนั้น ส่วนใหญ่ในพระไตรปิฎกจะเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเนื้อนาบุญ ถ้าในปัจจุบันก็คณะสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็จะแบ่งเป็นเขตหลายๆเขต เขตตรงกลางก็จะเป็นเขตของผู้ปกครอง เป็นราชา อย่างสวรรค์ชั้นที่สอง ราชาก็คือท้าวสักกะเทวราช หรือคนไทยจะเรียกว่าพระอินทร์ แต่พระอินทร์จริงๆแล้วท่านไม่ได้มีสีเขียวอย่างเดียว แต่ว่าท่านจะมีบางช่วงที่ท่านลงมาจำแลง เป็นเทวดาที่มีสีเขียว ซึ่งคนไทยก็จะเรียกว่าพระอินทร์ แต่จริงๆแล้วท้าวสักกะเทวราชไม่ได้มีสีเขียว แต่ว่าท่านจะลงมามีสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ท่าน วันพระจึงเป็นวันที่เหล่าเทวดาและเหล่าผู้รู้ให้ความสำคัญมาก สังเกตดีๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ อย่างโลกของเรามีพระพุทธเจ้า5พระองค์ บังเกิดขึ้นมาแล้ว4พระองค์ แต่ว่าก่อนที่จะมีโลกของเรา ก็มีโลกในอดีตมาก่อนแล้วมากมาย คือโลกบังเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นระยะเวลาหนึ่งมหากาพย์ หนึ่งมหากาพย์ก็คือระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป พอล่มสลายก็เกิดโลกขึ้นมา แล้วก็สลายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก อยู่อย่างนี้เกินกำลังล้านล้านครั้ง ก่อนหน้านี้ก็มีพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีมากกว่าจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในมหาสมุทรทั้งหมด และโลกก็ไม่ได้มีแค่โลกเดียวด้วย มีเป็นอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ล้วนตรัสรู้ธรรมในวันพระใหญ่ ขึ้น15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงทุกพระองค์ ไม่เว้นแม้แต่พระองค์เดียว วันพระใหญ่หมดไม่มีวันอื่นเลยแม้แต่วันเดียว วันนี้จึงเป็นวันที่ผู้รู้กล่าวไว้ว่า วันที่พระนิพพานเชื่อมต่อบุญกับมนุษย์มากที่สุด แล้วก็เป็นวันที่ทำบุญก็ได้บุญมหาศาล ดังนั้นวันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวง จึงเป็นวันที่ผู้รู้แล้วก็เหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้า ล้วนให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นพิเศษ เช่นศีลแปด ถ้าถือวันธรรมดาก็ถือศีลแปด แต่ถ้าถือวันพระใหญ่จะเรียกอุโบสถศีล ถือเป็นวันพิเศษ ถ้าสั่งสมบุญก็มีโอกาสที่จะได้บุญมากกว่าวันปกติ จึงเป็นวันที่ทุกคนควรจะได้สั่งสมบุญ และย้ำเตือนถึงความไม่ประมาทในชีวิต อีกทั้งวันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำ เป็นวันที่ยมโลกหยุด คือนรกมี8ชั้น แต่ละชั้นประกอบไปด้วยมหานรก1ขุม อุสธานรก16ขุม ยมโลก40ขุม เมื่อรวมแล้วนรก8ชั้น จะมีทั้งหมด456ขุม นรกทั้ง456ขุม ยังแบ่งระดับความรุนแรงของทันทรมานได้3ระดับ คือมหานรกรุนแรง แรงสุดหนักสุด รองลงมาก็อุทัสสานรก และเบาสุดก็คือยมโลก ซึ่งยมโลกอย่างเดียวเท่านั้นที่หยุดทันทรมานในวันพระใหญ่ อุทัสสานรกกับมหานรกไม่หยุดด้วย ยมโลกหยุดทันทรมาน ถ้าญาติส่งบุญไปให้ในวันนั้น ผู้ตายเขาก็จะได้รับบุญ ทันทรมานก็จะลดน้อยลง หรือถ้าบางคนกรรมเบาบางก็อาจจะพ้นได้เลย ส่วนเจ้าหน้าที่ยมโลกเขาก็ร้อนทรมานเหมือนกัน จับอุปกรณ์ทำทันทรมานก็เมื่อย น้ำโลหะล้อมเหลวก็กระเด็นใส่มือบ้าง แล้วปล่อยมือก็ไม่ได้ จากหอกจากมีด หยุดพักก็ไม่ได้ ทำทันทรมาน หยุดพักไม่ทำทันทรมานก็ไม่ได้ ร้อนก็ร้อน เมื่อยก็เมื่อย เจ็บก็เจ็บเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็คืออดีตมนุษย์ ที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ เป็นประเภทวัดก็เข้าเหล้าก็กิน บุญก็ทำกรรมก็สร้าง แต่ไม่มากถึงระดับที่ตกนรก ยกตัวอย่างเช่น คนบางคนพอเข้าพรรษาก็ไม่กินเหล้า ไม่กินเลยหยดเดียวก็ไม่กิน ถือซองบอกบุญ ชวนคนอื่นทำบุญถือศีลเข้าพรรษา พอออกพรรษาปุ๊บ กินบ้างเป็นต้น เวลาตายไปบาปส่งผล ก็จะไปเป็นเจ้าหน้าที่ยมโลก 9 เดือนพัก 3 เดือน ถามว่ากินเยอะกินน้อยแค่ไหน ถึงจะไปเป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องไปตกนรกโดนกรอกน้ำทองแดง ไม่รู้เลย ในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้บอกไว้ว่าต้องกินแค่ไหน มันเป็นเรื่องของบุญบาปผสมกัน วันพระจึงเป็นวันที่ควรสั่งสมบุญใหญ่เป็นอย่างมาก ความสำเร็จในชีวิตจะเกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเช่น ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กี่ล้านพระองค์ทั้งหมด ตรัสรู้ในวันพระใหญ่ ทุกพระองค์คงมีเหตุผลแน่นอนว่า บุญก็ดี พระนิพพานก็ดี อะไรทั้งหมดก็ดี จะเชื่อมจดกัน เร็วแรงที่สุด คงต้องเป็นวันพระใหญ่แน่นอน เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่สั่งสมบุญในวันนี้ ก็จะเป็นการทำบุญที่ถูกที่ถูกเวลา บางอย่างที่ถูกที่ถูกเวลา มันก็จะสำเร็จง่าย ถ้าเราทำบุญในวันพระใหญ่ มันก็จะเป็นการทำบุญที่ถูกที่ถูกเวลา ถูกเนื้อนาบุญนั่นเอง ธรรมนำทางชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาติตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ